ตรงแถวนี้ไม่ค่อยได้มานะท่านผู้ชม ผมไม่ได้มานะครับ มันจะเป็นโซนประมาณของ มือสองญี่ปุ่นอะไรประมาณนี้นะ ก็จะเป็นของจิปาถะนะครับ รองเท้านะครับ20 บาทนะ หมวก โอเคครับเราไม่ไปดูแล้วกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนเหมือนโซน ประมาณ โกดังญี่ปุ่นนะครับนะ คือมันอยู่ข้างคลองตรงเนี้ย ผมไม่เคยเดินออกมานะเนี่ย ส่วนนี้วันนี้พาเดินไกลนะ อันนี้ก็จะเป็น โครงการใหม่นะเมื่อกี้เขาบอกนะ ผมว่ามันจะออกแนวประมาณ เหมือนโกดังญี่ปุ่นนะครับนะ อยู่ด้านหลังนะครับถ้าเดินออกมาทางนี้ เป็นโครงการใหม่นะครับ ตลาดปัฐวิกรณ์มันมีหลายจุดมากเลย นี่นะครับเดี๋ยวผมพาเดินเข้าไปนะครับก็ สำหรับท่านที่อยากได้ของเก่ามือสองนะครับ ของใช้ต่างๆนะโซนข้างหลังนี้ผมว่ามันจะเป็นโซนของ โกดังญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวเราเดินออกไปข้างนอกแล้วกันนะครับ ผมไม่เคยเดินมานะเดี๋ยวพาเดินไปแล้วกันตรงนี้ ท่านผู้ชมก็กำลังอยู่ใน ตลาดปัฐวิกรณ์โครงการใหม่นะครับโซนบดินทร์นะครับ ตรงนี้เขาบอกว่าโซนบดินทร์นะครับเป็น ผมว่ามันเป็นโซนของ โกดังญี่ปุ่นแล้วกันนะครับ เนี่ย เป็นโกดังญี่ปุ่นจริงๆแหละ คือของส่วนมากก็จะเป็นของ เหมือนอยู่ตามโกดังญี่ปุ่นทั่วๆไปนะเนี่ย ถ้วยโถโอชามต่างๆนะครับ เลือกกันไม่ถูกเลยนะครับ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์
ครับตรงนี้บอกว่าเป็นสินค้างานประมูลสินค้าที่กลับ
นักเรียนโกซิตี้ผ้าใบนะคะจากคู่ละ200 กว่าบาท
เดี๋ยวไปดูสักนิดหนึ่งนะครับเป็นสินค้าที่อาจจะมีเกรดนะ
ซื้อเก็บไว้ให้ลูกให้หลานได้นะคะงานโคตรคุ้มนะคะมือหนึ่งด้วยนะคะลูกค้า
ตลาดปัฐวิกรณ์นะครับอันนี้โซน
ไป
ของใช้ที่เป็น
ตลาดไปแล้วกูว่าเอามาปลา
โอ้ มีหลากหลายรายการมากเลย ขออนุญาตนะครับ60 บาทนะครับ หูฟังก็มีนะ ไร้สายนะครับ300นะครับเนี่ย สินค้าแบบของไอทีนะครับ
ค่ะมาดูกันก่อนได้เลยนะคะลูกค้าใครจะกลับบ้านอย่าเพิ่งกลับนะคะมาดูสินค้าในร้านเรากันก่อนได้เลยนะคะสินค้างานประมูลงานตีกลับท่าเรือนะคะลูกค้ามีเป็นพันรายการนะคะวันนี้เราจัดโปรโมชั่นให้ลูกค้าจุกๆทุกรายการถูกกว่าราคาจริงทุกชิ้นนะคะรองเท้าผ้าใบจีพัทนะคะไปให้ 2,190 บาทวันนี้จัดโปรให้ลูกค้าไปเลยนะจ๊ะ150 บาทเท่านั้นเลยนะคะงานแท้นะคะรับประกันแท้ทุกคู่จ้ะ สายชาร์จหูฟังงานการิแท้เซเว่นขายกัน199
เนี่ยครับของแท้นะครับ
บาทนะคะวันนี้จัดโปรให้ลูกค้า2ชิ้น100เหมือนกันนะคะ2ชิ้น100นะคะเข้ามาดูได้ค่ะยังไม่ซื้อไม่เป็นไรเข้าไปดูก่อนได้ถูกใจค่อยซื้อนะคะ
ก็เป็นสินค้านะ
รองเท้าหนังแท้โกซิตี้นะจ๊ะหนังแท้ทุกคู่เลยนะคะจากคู่ละ199 บาทไป
เดี๋ยวผมเดินเข้าไปดูนิดนึงนะครับผมเข้าไม่ได้นะ
เลยนะจ๊ะลูกค้า
ค่อนข้างจะแคบๆนิดนึง ก็จะเป็นพวก ของใช้ที่มัน ตีกลับอะไรพวกนี้นะโอ้สวยนะเนี่ย <laughs> เนี่ยตุ๊กตา ลาบูบูก็มีนะ เนี่ย โอ้เยอะเลย อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับมันหลายโซนมากเลยผมขี้เกียจเดินไปทางโน้นนะ โอเคนะครับวันนี้ก็พาเดินตลาด ปัฐวิกรณ์ค่อนข้างไกลนะ จริงๆแล้วผมจะเดินอยู่โซนโน้นนะแต่วันนี้เดินทะลุมาไกลมากเลยนะท่านผู้ชม ไม่เคยเดินมาไกลขนาดนี้นะครับ ก็จะเป็นโซนของ มือสองญี่ปุ่นบ้างนะครับ โซนของเก่าทั่วไปนะครับ บางจุดผมก็ยังไม่ได้เดินไปนะครับ ครับตลาดปัฐวิกรณ์นะครับ เมื่อก่อนผมมาทำคลิปที่นี่บ่อยมากนะท่านผู้ชมเอ้ย ตรงนี้มันจะเป็นที่โล่งๆหมดเลยนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาใส่ผ้าใบเข้าไปนะ เนี่ย เดี๋ยวไปดูโครงการใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะไปถ่ายรีวิว ร้านเครื่องเสียงแล้วนะครับ สมัยก่อนนะครับตรงแถวนี้ก็จะเป็นร้านขาย ของเก่าที่ค่อนข้างจะเป็นของสะสมนะฝั่งนี้แต่ตอนนี้เขารื้อออกหมดแล้วนะครับแถวนี้ ก็จะเหลืออยู่เป็นส่วนที่ อยู่ข้างในอย่างนี้นะ แต่ตรงนี้ก็เป็นส่วนเดิมๆนะครับที่ผมเคยมารีวิวบ่อยมาก เสื้อผ้านะเยอะมากนะครับ เดี๋ยวไปดูโครงการใหม่โครงการเก่านะครับมาบ่อยเหลือเกินนะท่านผู้ชมถ้าท่านใดที่เคยชมก็ รับชมอัปเดตใหม่ๆนะครับ ท่านใดที่ยังไม่เคยก็ มาชมใหม่นะครับอันนี้5 บาทนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็60 บาทนะ ราคาก็ประมาณนี้นะครับอยู่ในโซนประมาณ60 บาท100นะครับ นี่คนสวยมาเลือก สร้อยคอสร้อยขานะครับ สร้อยขาหรือเปล่าวะ นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็น โครงการใหม่นะ โครงการที่1นะครับตรงนี้เขาเขียนว่าโครงการที่1นะครับ เดินดูไปด้วยกันแล้วกันนะครับวันนี้เหนื่อยแล้วเดินคุยมากเกินไป รองเท้าเสื้อผ้านะครับ ถ้า อันดับหนึ่งในตลาดปัฐวิกรณ์ก็จะเป็นพวกเสื้อผ้านะเสื้อผ้ามือสอง ก็อยู่อีกโซนด้านหลังนะครับท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมอยากไป เลือกซื้อเสื้อผ้านะครับแต่โซนนี้ก็จะมีเหมือนกันนะครับ โซนนี้ก็จะเป็นเหมือนพ่อค้าแม่ค้าปูพื้นนะ นี่ครับก็จะปูพื้นขายกันอย่างนี้นะครับ สินค้าก็มีทั้งรองเท้า เสื้อผ้านะ ของใช้น้ำหอมนะครับเหมือนของในบ้านอะไรเงี้ย เนี่ยรองเท้าอย่างนี้ก็จะเป็นรองเท้า ค่อนข้างมียี่ห้อนะครับ ของแท้นะบางที่ก็จะเป็นของแท้ของ มือสองที่ ถ้าซื้อมือหนึ่งก็จะหลายตังค์นะครับ390นะครับ โอ้บรรยากาศคึกคักเลยนะครับเดี๋ยวผมถ่ายภาพหน่อย สวยเลย ขออภัยที่ถ่ายหน้าคน เดี๋ยวเขาว่าเอานะบางคนก็ไม่ชอบให้เราถ่ายหน้านะครับขออภัยด้วย เนี่ยครับ เสื้อแบรนด์ดีด้วยนะครับสวย นะครับบางคนเขาก็มาซื้อเพราะว่ามันเป็น ของแบรนด์นะของแบรนด์เนม ตุ๊กตานะครับ ของมียี่ห้อนะครับ
เออนั่นแหละโรงแรมเปิดใหม่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่มาวันจันทร์แล้วเดี๋ยววันไหนพี่มาแล้วเขาบอกให้ เขาจะนัดพี่มาหาด้วย เอาไหม โรงแรมนี้ดี มาเดียว
เนี่ยครับ เหมือนเขามาเปิดหมวกขายเลยนะครับฝั่งนี้นะ อันนี้ก็เป็นโครงการที่หนึ่งนะครับ อยู่ด้านหน้าเลยนะครับถ้าท่านใดลงมาก็ส่วนมากก็จะมาเดินตรงนี้แหละนะ ตรงนี้ก็จะเป็นหลากหลายประมาณนี้นะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเขาขายอยู่ตรงลานกว้างๆนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ ย้ายมาตรง โครงการที่หนึ่งนะครับ อู้ ไปเตะร้านเขาซะแล้ว ไม่ต้องกลัวฝนนะถ้ามาเดินที่นี่ก็คือมีหลังคานะครับมีหลังคา ฝนไม่ต้องกลัวนะเดินสบาย ก็นั่งขายกันชิวๆเลยนะครับนะ นี่ผมมาก็ประมาณ4 โมงนะครับท่านผู้ชม4 โมง 4 โมงก็บรรยากาศอึมครึมมากเพราะว่าฝนจะตกนะแต่ว่า พ่อค้าแม่ค้าที่นี่คงไม่กลัวฝนนะ อันนี้เป็น โครงการขอโทษครับโครงการที่สองนะครับ โครงการที่สองนะครับก็ ผมจะโดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย นาฬิกาจะมีเลยพี่น้อง ครับผม บางที่อาจจะมีเสียงเพลงนะครับผม ไม่แน่ใจว่าจะมีเสียงลิขสิทธิ์หรือเปล่านะครับก็ ถ้ามีก็ใส่เสียงทับไปนะครับ ถ้าเสียงขาดหายไปบ้างเป็นบางช่วงนะครับก็แสดงว่า ผมอาจจะต้องใส่เสียงทับนะครับ
585
ครับอันนี้ก็ประมาณ4 โมงนะ4 โมงกว่าๆก็คนกำลังคึกคักนะครับถ้ามามืดกว่านี้ก็จะเก็บวันนั้นรู้สึกผมมาถ่ายคลิป ค่อนข้างจะมืดไปนิดหนึ่งนะ พ่อค้าแม่ค้าก็เก็บของไปแล้วนะครับ เนี่ยของเขาขายแบบ เหมือน ของ ตามบ้านตัวเองเลยนะครับ ของกระจอกกระแจ๊ก คนก็ไม่ใช่ว่าคนน้อยนะคนเยอะนะครับ ขายดีด้วยนะ โอเคครับวันนี้พาเดินหลายที่นะ ผมก็อาจจะตัดคลิปเป็นหลายๆคลิปนะครับท่านผู้ชมก็รับชมกันไป ยาวๆนะครับเป็นการพาเดินแนะนำตลาดแล้วกันนะครับ ตลาดปัฐวิกรณ์นวมินทร์ 72 นะครับ มีทั้งโครงการใหม่โครงการเก่านะครับโครงการที่ 1 โครงการที่ 2 นะครับ อันนี้ก็เดินค่อนข้างจะทั่วอยู่นะ ท่านใดอยากได้เสื้อผ้ามือสองราคาถูกนะครับ เสื้อของใช้ของ ราคาไม่แพงนะครับก็มาเลือกซื้อได้นะครับในเขตของ คันนายาวหรือเปล่านะนวมินทร์ 72 อ่ะผม ไม่ค่อยแน่ใจพื้นที่เท่าไหร่แล้วบางทีผมก็บอกผิดไปต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็ขอจบคลิปนะครับ ตลาดปัฐวิกรณ์นวมินทร์ 72 นะครับท่านผู้ชม